จากใจกาละแมร์อดีตแฟนพีเคฝากถึงโยเกิร์ตสุดจี๊ดเพื่อนพลังหญิง เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจหลังจากที่พิธีกรชื่อดังอย่างดีเจพีเคปิยวัฒน์กับโยเกิร์ตณัฐชานางแบบดัง ได้ออกมาประกาศแยกทางสิ้นสุดความรัก สิบสอง ปี ด้วยการจดปลายปากกาเซ็นใบหย่า หลังจากที่มีข่าวลือบนโลกออนไลน์ว่า พิธีกรรายการดังขอเมียนางแบบมีโลกสองใบ ฉันเลี้ยงดูได้ทั้งเธอและเขา ส่งผลให้ชื่อของทั้งสองถูกโยงเข้ามาร่วมวงในประเด็นนี้ ก่อนที่ต่อมาดีเจพีเคโยเกิร์ตก็ได้ถือโอกาสมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ยอมรับว่าได้หย่าขาดกันแล้วเหลือไว้เพียงคำว่าพี่น้อง แต่ไม่ได้เผยถึงกรณีข่าวลือพิธีกรดังขอภรรยามีโลกสองใบ ได้เพียงแต่บอกว่าไม่เป็นความจริงตามข่าวลือ ซึ่งก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาอย่างหนาหูบนโลกโซเชียล หลายคนต่างก็จับจ้องให้ความสนใจ รวมไปถึงเหตุการณ์ต่างๆในอดีตที่ผ่านมา ขณะเดียวกันกาละแมร์พัชรศรีอดีตแฟนเก่าของ พี เค ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ขณะที่กำลังไลฟ์สดขายของ ซึ่งช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดกาละแมร์ได้พูดถึงโยเกิร์ตว่าเป็นกำลังใจให้เขาอยู่ support โยเกิร์ตกล้าพูดเลยเรื่องนี้ต้องถึงหูโยเกิร์ต ถ้าไม่ถึงหูโยเกิร์ตก็ถึงหูอีกคนนึง หนูจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเชื่อพี่ ไม่รู้จะอ่านข่าวอะไรมีอยู่ข่าวเดียว ถูกไหม สองวันนี้ไม่รู้จะอ่านข่าวอะไร ขนาดไม่ได้ดูยังเด้งขึ้นมาเลย ชีวิตหนูจะดีขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์เชื่อพี่ และหนูคู่ควรกับสิ่งที่ดี หนูโชคดีมากค่ะ หนูโชคดีมาก จากใจเลย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ